พี่น้องมาเบิ่งครับเฮากำลังสิกินบักม่วงโซเด้อมามา สวัสดีค่ะพบช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ มามามื้อนี้เฮาได้บักม่วงมา ม่วงค่ะบักม่วงยั่วๆจ้า แจ้วจ้าแจ้ว มาจ้ามามา แซ่บค่ะพี่น้อง หมดเท่านี้ อีหลี ฮ้อน เป็นหน้าหนาวที่ฮ้อนมาก
Oh no!
เรียกบักม่วง สองหน่วยใหญ่ๆ
Wow.
แซ่บ อร่อยมาก